หลายคนบอกว่าดีมาก
ก็ feedback ดีมากนะคะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคนก็ชอบการแสดงของโอย่า แล้วก็ออกแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้จะมีตัวละครอื่นๆ เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
เห็นว่าเปิดมาก็ดูเดือดเหมือนกัน love ซง love scene ต่างๆ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอะค่ะ
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดความรักของทั้งคู่
เห็นว่ายอดวิวในช่องสามสักอย่างเป็นทะลุแสนอะไรสักอย่าง
ค่ะ ใช่ก็ดีใจที่ว่าเริ่มเริ่มเขาก็คึกคักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พี่แอนเห็นเห็นผลงานออกมาแล้วภูมิใจกับชิ้นนี้ยังไงบ้างคะ
คือตอนทำเราก็เราก็สนุกแล้วก็ภูมิใจกับเขาอะนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเออระหว่างเราออกอากาศไป ใส่ทวิตเตอร์ดูนู่นดูนี่ไปเนี่ย ก็จะรู้สึกได้ว่าเออ feedback มันแบบเออเขาชอบกันนะ ติน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยค่อยๆชื่นใจ ค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆจนจนจบ
หลัง
อีพี
หลังจากนี้ดราม่าเข้มข้นหรือว่าจะไปในโรแมนติกยังไงครับ
หลังจากเนี้ยโอ้โหพอตะโกนแล้วคันคอไปแล้ว
ปกติแล้วครับพี่แอนปกติ
จะบอกว่าเออปกติแล้วเนาะจะบอกว่าเอ่อ หลังจากเนี้ยมันจะมันจะมีก้อนที่ต้องแบบตึบตับตึบตับกันนิดนึงเพราะว่าพ่อรู้แล้วใช่ไหมคะแล้วพอเสร็จหลังจากเนี้ยมันจะมีจังหวะที่เขาสองคนอ่ะแก้ปัญหากันแบบเด็กๆเนอะไหมคะแล้วเขาก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ เรื่องใหญ่มาก แล้วเขาก็ไปจัดการชีวิตเขาเองกัน โดยมีออกแบบเป็นตัวคอย support ช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะไป peak ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แสดงว่าความแซ่บไม่ลดทุก อี พี ต้องเพิ่ม
มันจะมีความหวานมากขึ้น อะไรเมื่อถึงจังหวะที่คนสองคนต้องทำความรู้จักกัน
ภาพคนชมว่าภาพสวย
ขอบคุณมากค่ะ แอนเสียดายถ้าไม่ติดเรื่องโควิด แล้วเราจะไปเชียงใหม่ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เพิ่มเติมอีก เราก็จะได้เห็นความสวยงามของประเทศไทยอีกเยอะ
อ่ะละครที่
แต่อย่างแต่อย่างโอ้กับย่าก็บอกว่าซีนกลางทุ่งนามันร้อนมากถ้ากลางวัน
ใช่ใช่
กลางคืนก็หนาวมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างบนดอยคือหนาวมาก เราอยู่ในไร่กะหล่ำปีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ละครเป็น
มันสนใจมันสนใจอยากพี่แอนมาเพราะพี่แอนบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกถ้าทำละครอยากทำเรื่องนี้มันได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ก็ก็คือจริงๆมันเพิ่งออกตอนหนึ่งเองอะแอนอยากให้คนดูอะดูจนจบ แล้วก็ให้คะแนนแอน
เออ
แล้วเนี้ยแอนจะมาตอบได้ว่าเออมันสมใจเราแล้วหรือยัง เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบตอนหนึ่งเลย หรือบางคนอาจจะชอบตอนหนึ่งมากๆไม่ชอบตอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่จริตของคนดูอะไรเงี้ยก็ก็อยากรอลุ้นเหมือนกัน
หลายคนก็เลยมองว่าทำไม
ส่วนละคร
โอ้เล่นกับพี่แอนทำไมโอ้ไม่เคยไปวิ่งกับพี่แอนเลย
ก็อย่างที่บอกว่าโอ้เขาเป็นแนวแบบมนุษย์ล้อมนุษย์ล้อเขาจะ
มีหมี มันรู้เหรอ
อ่า
ต้องเล่นแบบอะอะไรนะเออเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
เกส รอ
เราเป็นสาย manual ไงวิ่งแล้วพี่ไม่ชอบอยู่บนล้อ
อ่า
มีบิวไหมก่อนหน้านั้น
ก็เลยตกลงกันไม่ได้
มีบิวไหมก่อนหน้านั้นว่า
บิวค่ะเขาก็บอกว่าถ้างั้นเขาไปเล่นสเก็ตข้างๆแอนได้ไหมอะไรเงี้ยบอกเออไม่เป็นไรดูลำบากไปอะไรเงี้ยแต่จริงก็อยากชวน
ก็เลยไปตกอยู่ที่สองหนุ่ม
สองหนุ่มใช่ค่ะ โอ้โหถ้าเจมพูดอะไรให้หารครึ่งหนึ่ง
เพราะเพราะว่าเจมส์เขาฝากมาถามว่าเขาเป็นลูกรักพี่แอนจริงไหม
เขาบอกพี่แอนเป็นนาฬิกาปลุก
เออ
เขาเป็นลูกรักลูกชังค่ะ
อ่า
คือจะว่ารักก็รักอะไรอย่างเงี้ยจะว่าเกลียดก็เกลียด
ทำไมอะ
เกลียดกับรักอะไรมากกว่าพี่แอนอะไรมากกว่ากันระหว่างเกลียดกับรัก
แล้วแต่วัน อะไรนะคะ อะไรนะคะ
อะไรมากกว่ากันคะเกลียดกับรัก
ครึ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าจังหวะอะไร
อ่ะทำไมถึงรักก่อน
รักเพราะว่าน่ารักนิสัยดีแล้วก็เชื่อฟังให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วช่างนะคะช่าง
ชังก็จะนางก็จะมีความดื้อมีความบูลลี่เรา มีความไม่กลัว มีความแบบเออชอบบูลลี่ไม่กลัวแบบกล้าหาญกล้าพูด
เอาคุณนี่เรา เอ อ
กล้าพูดให้เราแบบเจ็บปวดเลย
เออ แล้วเราเอาคืนไหมพี่แอนเราเอาคืนไหม
แอนก็โอเคนะแอนก็แอนก็จัดการนางได้อ่ะเออเราก็เราก็พอได้กันอยู่
อ่า อ่าแต่เขาแซวว่าพี่แอนเป็น
พอได้
morning call ของเขาตื่น
เป็น
ใช
ตื่นกันตอนเช้าแล้วโทรปลุกไปวิ่งอย่างเงี้ยพี่แอน
นาฬิกาปลุ่ก
คือก็แค่นัดนัดกันว่าแบบโอเค วิ่งไหมวันนี้ถ้าจะเบี้ยวให้ไลน์ทิ้งไว้ ไม่ไม่การเบี้ยวไม่ใช่ปัญหาเบี้ยวได้ ถ้าไม่พร้อมแต่ว่าให้ไลน์ทิ้งไว้ แต่ถ้าเช้ามาก็ใครถึงก่อนก็ให้ส่งสติกเกอร์มาทัก ส่วนใหญ่เขาก็เขาไม่ค่อยเบี้ยวนะคะ น้อยมาก
มาเขาไม่กล้าพี่เขาบอกเขากลัวพี่แอนกลัวกลัวพี่แอนมากกว่ากลัวไม่ตื่นด้วย
น้อยมาก เออนางกลัว ใช่ใช่นางนางนางก็ดูแบบดูลนลานนิดนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้บังคับนะ ก็
อ่า
อยากมาก็มา ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
ณเดชน์เป็นไงบ้างคะ ณเดชน์เออ
ณเดชน์น่ารักณเดชน์เขาก็จะเชื่อฟังเขาจะไม่ต่อล้อต่อเถียงเหมือน
เสียงไม่พี่แอนดูเสียงเปลี่ยนจากตอน
เจม
คนละคนละคนละแนวเลยใช่ไหม
สองในเขาด้วยด้วยนี่คือแบบว่าจะสนุกขึ้นในแบบว่า
หมายถึงว่าถ้าถ้าเขามาด้วยกันเหรออ๋อถ้ามาด้วยกันมันสนุกอยู่แล้ว คือถ้าเพื่อนยิ่งเยอะมันยิ่งแบบท้าทายกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติแอนวิ่ง ถ้าวันนี้แอนแบบแบร์ก็อาจจะวิ่งเป็นเพื่อนแอนแล้วเจมส์ก็จะวิ่งหนีไปเลย เพราะว่าเขาต้องการจะเขายังการวิ่งเร็วอยู่แล้วบางทีเขาก็จะรู้สึกเบื่อที่ต้องมาอยู่กับผู้หญิงที่วิ่งแบบช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนอยากไปก็ไปไม่ต้องรอกันอย่างเงี้ยค่ะใครอยากทำอะไรทำมันก็สนุกดีค่ะ
เจมส์เขาบอกเขาเป็นสายอุปกรณ์ด้วยชอบเอา
accessory เยอะๆ
accessory มามาอวด
เอามาเอามาขิงเรา
เออเน้นเน้นโอ้อวดมากกว่า เน้นว่าวันนี้ตัวเองมีรองเท้าใหม่ มีนาฬิกาใหม่ มีเพลงใหม่ ๆ มา หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะเป็นคนที่ขี้คุยนิดนึงอะขี้โม้นิดนึง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเออจิตแข็งฟังเขาพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณ
เขาบอกว่าเวลาเขาออกกำลังกายกับพี่แอนเขาจะกลายเป็นแบบว่าสายแบบออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กแทนไปเล่นโยคะด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบหนัก
เออนางก็จะเป็นเหมือนตุ๊ดอะเหมือนเหมือนลูกสาวเหมือนลูกสาวคนหนึ่งที่แบบในคลาสก็มีแต่ผู้หญิงหมดเลยนางก็เป็นผู้ชายตัวใหญ่ ๆ บิดไปบิดมาแต่น่ารักดีนะแอนว่าคือแบบเขาดูเขาไม่รังเกียจความเป็นผู้วิถีผู้หญิงอะคือเขาอยู่ได้อะ
ๆอ่า เขากลมกลืนเนาะ
เขากลมกลืนแล้วเขาก็จริงๆณเดชน์ก็เป็นอย่างนั้นณเดชน์ก่อนหน้านี้ก็ก็ไปโยคงโยคะกันสองคนกับแอนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังน้องอาจจะแบบ
อ่า
บ้านอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้จอยกันทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้ชายสองคนเนี้ยมีความเป็นไม่อายอ่ะอย่างดีเจพุทธเคยชวนมาก็มาเข้าคลาสด้วยกันอายอะไรเงี้ยดีเจพุทธก็จะรู้สึกว่าโยคะไม่ใช่จริตอะไรเงี้ยเราก็จะสูญเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยสูญเสีย
จริงๆเจมต้องให้เจมหุ่นเท่าไหนเพื่อละครเรื่องใหม่ที่ได้ขึ้นออกมาเลย
เพราะในเรื่องอ่ะแอนต้องการให้เจมอ่ะโชว์หุ่นด้วย
ใช่เพราะเจมบอกว่าโดนไปฉากแรกก็ถอดเลยก็งงว่าทำไมต้องถอด
ใช่ค่ะคือแอนชอบผู้ชายหุ่นดี ส่วนตัว
อันนี้จริงมันเป็นลายเซ็นของเราเลยไหมพี่แอนเพราะว่าทุกเรื่องของเราผู้ชายจะต้อง
แอนว่าผู้หญิงทุกคนก็ชอบผู้ชายหุ่นดีป่ะอันนี้อันนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะในละครเราก็อยากให้แบบเขาดูสวยงามก็เลยจะบอกเขาว่าเออเจมแบบถ้าช่วยได้เนี่ยเจมช่วยไปบิ้วหุ่นนิดนึงเพราะตอนเล่นกระหลัดรักนางแฟบมาก
อ่า
นางแบบทำงานสองเรื่องนางไม่มีเวลาไปปั้นอะไรเงี้ย
ขออะไรบ้างคะขอซิกแพคขอหน้าอก
ขอซิกแพคขอนม ขอไหล่ ขอน่องล่างและน่องบนคือครบทุกอย่าง
คือทุกอย่าง แม่
อ่าอันนี้ต้องใส่เสื้อผ้าแค่ไหนคะ
ถึงจะเห็นน่ะเหรอ
ต้องน้อยชิ้นต้องน้อยชิ้นหรือเปล่า
อ๋อไม่อ๋อน้อยให้ใส่น้อยชิ้นค่ะให้ใส่น้อยชิ้น
เขาบอกว่าละครเรื่องนี้โดนพี่แอนหลอกมาเล่น
คืนกำไร
ใช่
เขาบอกว่าพออ่านหมดแล้วเอ้าทำไมไม่เหมือนคุยกันวันแรกแต่รับปากแล้วเลยต้องเล่น
คือแอนไม่เล่าอะไรให้เขาฟังเลย
เพราะพี่แอนบอกพี่แอนไม่ได้พัฒนาบท
ใช่แอนก็บอกแอนไม่รู้แอนไม่รู้จริงๆแต่เจมจะเล่นไหมล่ะอย่างนี้
อ่า
แค่นี้เลย
และจริงๆมันจะได้เห็นภาพอีกเจมหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเขาเล่นถึงอะนะ
อ่า
ถ้าเขาเล่นถึงอะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันนี้เราต้องขิงนิดนึงเขาจะเป็นคนให้ ชอบให้ท้าทายอะไร แล้วเขาก็จะตั้งใจอะไรเงี้ยถ้าชมบ่อยๆเขาจะแบบเหมือนแมวที่จะแบบเลื้อยๆไหลๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเชื่อฟังง่ายสำหรับเรา
ค่ะ เขาก็มีสอง part ไงมี part เชื่อฟังแล้วมี part แบบเกเรอะไรเงี้ย แต่ว่า part เชื่อฟังมีมากกว่า
จะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่แอนเรื่อง
อ๋อเอ่อน่าน่าจะปีหน้าเลยค่ะตอนนี้ก็ฝากคือเธอก่อนละกันค่ะก็อยากให้ดูการแสดงของพี่โอพี่ย่า
ส่วนพี่แอนก็เตรียมถ่ายละครเหมือนกัน
ใช่อันก็มีเกมรักทรยศกับแพทริเซียค่ะซุปตาปิดแล้ว
เออวันนี้เจอกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะเคมีนางเอกนางร้าย
จริงๆเราดูเชิงกันตั้งแต่ในจิมแล้วนะเพราะว่าอยู่จิมเดียวกัน
เออ
เช้ามาก็เขาก็เข้ามุมหนึ่งแอนก็มุมหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เล่นแข่งกัน
อันนี้มันมันมันได้มี
มันจะมีความเป็นเมียหลวงเมียน้อยแบบมองๆกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก่อนหน้านี้มีการเวิร์กช็อปไปแล้วไหมคะพี่แอน
อ๋อเวิร์กช็อปยังค่ะเราเจอกันเองตามจิมมากกว่าก็จะมีการแบบเตรียมตัวทั้ง
อยาก
ค่ะ
คู่อะไรเพราะรู้ว่าบทมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
บอกน้องไหมครับว่าพี่แรงนะพี่ถึงพี่มือปากว่ามือถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาตัวใหญ่กว่าแอนนะ แอนไม่ควรไปท้าทายเขานะดูทรงแล้วไม่ไม่น่าสู้แรงเด็กไหวอะไรเงี้ย
และอนันดามีส่วนช่วยให้เราไหม
อะไรนะ
อนันดามีส่วนช่วยให้เราแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยไหม
ในเรื่องนางจะเป็นตัวที่เขาเรียกกระทืบซ้ำแอนอีกทีนึงคือหมายความว่าในเรื่องนางกับผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเรา
อ่า อืม
เราเหมือนตัวคนเดียวในเรื่องที่ต้องต่อสู้
เออ
แล้วนั้นเพราะเหมือนทีมเดียวกันอะเราก็จะแบบมีความเป็นศัตรูกับอนันดามากกว่าคู่รัก ในพลังงานที่รู้สึกนะเรารู้สึกจะเป็นศัตรูกับเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะเราระแวงเขาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วอะไรเงี้ยมันก็อยู่กันด้วยความระแวงแล้วเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดี
อืม อ่า แต่กับแต่กับน้องแพทนี่ได้เข้าฉากกันหรือยัง
ยังค่ะยังก็มีแต่อยู่ในฟิตเนสแล้วฮึ่มๆใส่กันแค่นั้นอะไรเงี้ยคือแบบยังไม่ได้แบบพบกันเต็มๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พี่อันนี้
Welcome to Star Society.